ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ เมื่อวานนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ ทีมงานตัวพ่อและตายสงขลาครับ เราลงไปเก็บภาพบรรยากาศ ตลาดอิ่มทองอิ่มบุญ เก้า ห้อง เก้า บาท ซึ่งเป็นสีสันของงานสมโภช หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี เจ้าพ่อหลักเมืองสงขลา ซึ่งจัดขึ้นแถวๆถนนหนองจิก ตรงข้ามศาลเจ้าพ่อกวนอูในเมืองสงขลานะครับตลาดอิ่มทองอิ่มบุญ เก้า ห้อง เก้า บาทนี่นะครับ มีปีละครั้งเท่านั้นครับ พลาดแล้วพลาดเลย รอใหม่ปีหน้านะครับ งานนี้อาหารทุกอย่างราคาแค่ เก้า บาทเท่านั้นเองครับ จะกินอะไรก็ได้ทั้งงานครับ ทั้งอาหารทั้งน้ำ เก้า บาทเท่านั้นครับ เก้า บาทเองครับ เก้า บาททั้งงาน อิ่มจนจุกเลยครับ งานนี้ มีชาวเมืองสงขลาและก็นักท่องเที่ยวไปต่อแถวเข้าคิวแลกบัตรคูปองใบละ เก้า บาทนะครับ แน่นเลยครับ แล้วก็แป๊บเดียวเองครับ ที่มาที่ไปของตลาดอิ่มทองอิ่มบุญ เก้า ห้อง เก้า บาทนะครับ ก็เพื่อที่จะร่วมกันทำบุญให้กับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลานะครับ ครบรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนชื่ออิ่มทองอิ่มบุญ เก้า ห้อง เก้า บาท ก็เพราะว่าในย่านนี้นะครับเขาเรียกว่า เก้า ห้อง จึงเป็นชื่อของงาน เก้า ห้อง เก้า บาทนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ เก้า ด้วย เก้า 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 ตอง เก้า เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานเต็มๆกันเลยครับ
ผมไม่รู้ว่าขายอะไรอะผมถ่ายไว้ก่อน
ค่ะ ที่บัตรที่ไหน ข้างหลังอีกอ่ะ
นี่อะไร
อะไรคะ
นี่อะไร
นี่คือข้าวคั่วค่ะ
ข้าวคั่วนะ
ค่ะข้าวคั่ว คนอื่นก็ให้ข้างหลังอีก
ของเจนิดขายดีทุกปีเลยนะ
เหนียวไก่เหนียวไก่วชิระ
เหลือแปดนาทีซื้อได้เลยนะครับ
เก้าบาทครับแต่เราขายสามห้าอยู่หน้าร้าน
เดี๋ยวคุณวนกลับมาได้อีก
น้ำผึ้งแท้เลยนะครับมะนาวสด
ของชาเขียว ไป
สามเหลี่ยมเหรอ
ทีละคนยาวยาดัน ยาดันครับผู้หลังยาดันครับผู้กองไป ไป
ซื้อได้ยังอ่ะ
ได้ขนมมาชิ้นเดียว
อะไรพี่อะไรจิ้มเสียน้ำครับจิ้มใจอันนี้
ข้าวผัดไก่ขี้เมาค่ะ ค่ะ หนึ่งกล่องต่อหนึ่งคูปองนะคะ
ถ่ายคนมุงตรงนู้นบ้างไหมคะ ปีนี้พ่ายหน่อย
เป็นถนนสายประวัติศาสตร์เขาเรียกว่าหมู่บ้านเก้าห้องเดินไปเดินมายังต่อคิวอีกห้าสิบแล้วเมื่อไหร่คนขายจะเป็นลมมันนี่เอายาหม่องไหม
ต่อเลยครับสวัสดีครับร่วมทำบุญกับศาลเจ้ากี่ชุดเอ่ยห้าชุดขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมาเลยครับกี่ชุดจ๊ะสี่ชุดครับ
ไม้ละเก้าบาทนะ
สองไม้เก้าบาทครับวันนี้
ได้เลย
สี่สิบบาทสองไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบ
ขอบคุณนะครับ
เก้าบาทเก้าบาท
เหลือ เก้าบาทใช่ไหมเก้าบาท
บาทสตางค์
พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้ได้
นะครับหมู่บ้านเก้าห้องวันที่เก้าเราขายเก้าบาทนะครับ
ทานเหมือนกันอร่อยครับ
อันนี้อะไรข้าวผัดใช่ไหม
ข้าวผัดหมูครับข้าวผัดหมู
ตาทิพย์
บาทเก้าขายใบเดียวเก้าบาทหนึ่งกล่องหนึ่งใบสองกล่องสองใบเอาไปเลยสองกล่องครับวันนี้วันเดียวนะครับห้าสิบบาทขายเก้าบาททำบุญให้องค์เจ้าพ่อหลักเมืองครับ
นี่อะไรครับ
ข้าวผัดหมูครับร้านมณฑาทิพย์ร้านดัง
ขายดีขนมเปี๊ยะวันนี้หมดเลยยี่สิบเก้าเหลือเก้าบาท
ขายดีค่ะเอียดด้วยเอามีเงินด้วยนี่ขายได้
นี่น้องแต่ที่เราขายก็มี
บายบายก็มั่งดิ ขายแม่ค้าด้วย
แม่ค้าขายไปสามรอบแล้ว
แม่ค้าขายไปสามรอบ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะมาตรงนี้เลยมาด้านนี้เลยค่ะ
เยอะป้ามาเลยเยอะมันดีเหรียญสิบ
สองกล่องเก้าบาท
ไม่ทันแล้ว
เร็ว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 
ป้าจิตเหมาไปหลายรอบไปหลายแห่งก็
ไปเร็ว
เอา
ไม่ได้ค่ะ แม่ค้าก็ต้องสวยค่ะ ค่ะ
โอเค กินเลยครับ